สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนรามคำแหง ยี่สิบสี่ ด้านหน้าแมคโครฟู้ดเซอร์วิส คลิปนี้ก็จะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูโครงการปรับปรุงถนนรามคำแหง ยี่สิบสี่ บริเวณด้านหลังการกีฬาแห่งชาติหัวหมากกรุงเทพมหานครได้เร่งรัดโครงการปรับปรุงถนนรามคำแหง ยี่สิบสี่ จนไปถึงถนนหัวหมาก โดยที่ผ่านมาทางสำนักการโยธาก็ได้เข้ารื้อทุบโรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง ลักษณะก็จะเป็นอาคารชั้นเดียวนะครับ จำนวน สามสิบสอง ห้อง ที่ตั้งอยู่หลังการกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อขยายถนนรามคำแหง ยี่สิบสี่ แก้ปัญหาจราจร ล่าสุด ตอนนี้งานก่อสร้างคืบหน้าไปกว่า 82% เตรียมเปิดใช้งานวันที่ ห้า ธันวาคมนี้แล้วโครงการปรับปรุงถนนรามคำแหง ยี่สิบสี่ ก็เป็นการขยายถนนคอนกรีตเสริมเหล็กจากเดิมนะครับ ก็จะเป็น 2 ช่องจราจร ก็ขยายเป็น สี่ถึงหก ช่องจราจรตลอดสาย พร้อมก่อสร้างทางเท้า ระบบระบายน้ำ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ป้ายและเครื่องหมายจราจร รวมถึงงานประกอบอื่นๆ ก็จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร โดยขณะนี้นะครับ ได้ก่อสร้างผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กเสร็จแล้วประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร ก็อยู่ระหว่างการวางท่อระบายน้ำส่วนที่เหลือ รวมถึงการก่อสร้างผิวจราจรอีก สาม ช่องจราจร คาดว่าจะสามารถเปิดใช้งานได้ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรบริเวณนี้ก็จะมีช่องทางให้ประชาชนทั่วไปได้สัญจรนะครับ อยู่บริเวณทางเท้านะ งานก่อสร้างตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ ก็อยู่ในระหว่างเร่งรัดนะครับ ก่อสร้างพวกท่อระบายน้ำต่างๆตอนนี้คนงานก็เร่งงานน่าดูนะครับ เพื่อจะให้เสร็จทันตามแผนนะ คือประมาณต้นเดือนหน้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำ สำนักการโยธากรุงเทพร่วมกับสำนักการจราจรและก็ขนส่ง จัดรูปแบบการจราจรตีเส้นแบ่งช่องทาง แล้วก็ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรเพิ่มเติม เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบของการสัญจรในพื้นที่ตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้นะครับ รองปลัดกรุงเทพมหานครก็ยังได้กำชับให้ผู้รับจ้างเร่งรัดงานก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนด รวมทั้งสั่งการให้ผู้ควบคุมงานติดตามการก่อสร้างอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เป็นไปตามแผนงาน พร้อมบริหารจัดการการจราจรระหว่างก่อสร้าง เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชน ทั้งนี้งานประกอบที่เหลืออย่างเช่น งานทางเท้า ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง งานอำนวยความปลอดภัยด้านการจราจร ในส่วนงานก่อสร้างรั้วชดเชยบริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหง และการกีฬาแห่งประเทศไทย กำลังเร่งดำเนินการ คาดว่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงนี้ก็เป็นซอยหมู่บ้านศรีคลินทร์นะครับ ก็ต้องเปิดช่องทางนะครับสำหรับตามซอยต่างๆงานก่อสร้างผมดูแล้วก็เหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเสร็จตามแผนงานหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็เหลืองานก่อสร้างนะครับ ตอนที่ผมถ่ายคลิปก็เหลือประมาณสัก สิบห้าสิบหกวันนะครับ ก่อนที่จะเปิดใช้ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครื่องจักรก็เข้าทำงานนะครับ เร่งก่อสร้างเต็มที่ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปทางแถวเอแบคนะ นี่นะครับ ตรงนี้ มองลงไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำนะ ตอนนี้มาถึงซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ นะครับ แยก สามสิบสอง นี่ก็เป็นภายในซอยนะครับ ซอยนี้ก็ดูแล้วมีการปรับปรุงขยายถนนไปแล้วนะนะครับ ซอยก็มีขนาดใหญ่นะ ช่วงนี้การสัญจรนะครับของรถยนต์นะประชาชนทั่วไป รู้สึกว่าก็จะ ลำบากแล้วก็เกิดความหงุดหงิดเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ติดขัดนะครับแต่ดูแล้วก็ยังพอเคลื่อนตัวไปได้นะ ถ้าเกิดถนนแล้วเสร็จนะครับ ก็จะเกิดความสุขสบายนะการจราจรเนี่ยจะคล่องตัวมากเลยนะครับ ขยายจากสองช่องนะครับ เป็น สี่ถึงหก ช่องเนี่ย ก็ถือว่าขยายเพิ่มเติมกว่าเดิมมาก ตรงนี้เป็นถนนรามคำแหง ยี่สิบสี่ ซอย สามสิบสี่ นะครับ หน้าวิทยาลัยเขตหัวหมาก นะครับ ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามงานก่อสร้าง ก็มีสแลนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านในนะ ด้านในที่มีสแลนกั้นนะครับ มี งานก่อสร้างอยู่ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ โครงการปรับปรุงถนนรามคำแหงจนไปถึงถนนหัวหมาก ก็จะเปิดใช้แล้วนะครับ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ยังไงแล้วหากเปิดใช้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวถนนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ